ส่วนตรงแถวนี้เนาะเราไม่รู้เราก็ คิดว่ามีอยู่แค่นี้เลยมาดูต้นมะนาวตรงนี้นะต้นมะนาว คู่กันเนี่ยนะคะ นี่จ้านะฮะแล้วก็เนาะเอาหญ้าที่อยู่รอบปีเนาะไม่ต้องไปหาซื้อนะคะนี่จ้ะ นี่แล้วว่าจะปลูกนี่ค่ะดินนะฮะในท่อนั้นเตรียม สวัสดีจ้าวันนี้เช้านี้ขยันจ้า จะมา ดูแลต้นมะนาวเขาว่าจะปลูกมะนาวลงท่อใหม่ปีเนาะไม่ต้องไปหาซื้อนะคะนี่จ้ะ นี่แล้วว่าจะปลูกนี่ค่ะดินนะฮะในท่อนั้นเตรียม กำลังว่าจะปรับปรุงนะฮะนี่จ้านะฮะ เราต้องปรับปรุงท่อก่อนเนาะ ดินที่อยู่ในท่อจ้ะมันเป็น นี่มาซุกอยู่ในป่าเนี่ยลูกใหญ่ๆนะฮะ พวกนี้เนาะเก็บได้5 ลูกนี่นะหล่นอยู่ที่พื้นนะถ้าเราไม่มาเนาะเราไม้แหละมาใส่แล้วเราก็จะ ปลูกต่อไปจ้าคลิปนี้นะ จบเท่านี้ก่อนนะคะนะขอบคุณที่รับชมนะคะก็นะใส่เนาะ ใส่ดินดำลงไปเนาะบำรุงเขานะใส่ดินดำบำรุงเขาด้วยนะเพื่อที่จะ ได้มีกินไปตลอดเลยมาดูต้นมะนาวตรงนี้นะต้นมะนาว คู่กันเนี่ยนะฮะ นี่จ้านะฮะแล้วก็เนาะเอาหญ้าที่อยู่รอบหญ้าเนาะที่เราถางออกถ้าเราถางออกนะนี่ค่ะเราก็จะเห็นเนาะอ้าวยังมีลูกใหญ่ๆนะฮะลูกใหญ่ๆเขาชอบซุกอยู่นะฮะเดินดูตรงนี้นะ นี่ก็เป็นเนาะ ที่ถางดินเก่าเนาะดินที่ปลูก ต้นชวนชม ว่าจะมาลงมะนาวใหม่ตอนนี้ก็นะพลิกดินอยู่วันนี้นะฮะ แล้วก็เริ่มทำความสะอาดเมื่อเช้านี้แหละจ้ะนะฮะ ปลูกมะนาวในท่อเหมือนกัน นะ ปลูกมะนาวใส่ท่อไว้นี่ก็เป็นต้นเตรียมปลูกใหม่ นะต้นนี้ก็อายุนานแล้วเนาะให้ลูกมาเยอะแยะแล้วนะตอนนี้ก็เริ่มโทรมแล้วแหละเพื่อนๆเดี๋ยว กำลังว่าจะปรับปรุงนะฮะนี่จ้านะฮะ เราต้องปรับปรุงท่อก่อนเนาะ ดินที่อยู่ในท่อจ้ะมันเป็น กำลังว่าจะปรับปรุงนะฮะนี่จ้านะฮะ เราต้องปรับปรุงท่อก่อนเนาะ ดินที่อยู่ในท่อจ้ะมันเป็นเลยมาดูต้นมะนาวตรงนี้นะต้นมะนาว คู่กันเนี่ยนะฮะ นี่จ้านะฮะแล้วก็เนาะเอาหญ้าที่อยู่รอบซุกอยู่เรามองไม่เห็นเนาะเหมือนเมื่อเช้านี้นะ ที่ให้เพื่อนๆดูเนาะเก็บได้ตั้ง5 ลูกเขาร่วงอยู่ที่พื้น ก็เลยอ้าวเดี๋ยวเรามาเตรียมปลูกใหม่ ต้นนี้ก็อายุนานแล้วเนาะให้ลูกมาเยอะแยะแล้วนะ ตอนนี้ก็เริ่มโทรมแล้วแหละเพื่อนๆเดี๋ยวไม่มาถางทำความสะอาดเราก็ไม่เห็นอีกนะฮะ ก็ซุกอยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะ แถวที่มีหญ้าบางนี้ลูกใหญ่ นะ นี่มาซุกอยู่ในป่าเนี่ยลูกใหญ่ๆนะฮะ พวกนี้เนาะเก็บได้5 ลูกนี่นะหล่นอยู่ที่พื้นนะถ้าเราไม่มาเนาะเราดินเก่าเนาะดินที่ปลูก ต้นชวนชม ว่าจะมาลงมะนาวใหม่ตอนนี้ก็นะพลิกดินอยู่วันนี้นะฮะ แล้วก็ ถางทำความสะอาดออกให้หมดเนาะนะฮะ วันนี้ถางง่ายหน่อยเพราะว่า ฝนก็ตกนะฝนตกพอประมาณ ถางทำความสะอาดออกให้หมดเนาะนะฮะ วันนี้ถางง่ายหน่อยเพราะว่า ฝนก็ตกนะฝนตกพอประมาณปีเนาะไม่ต้องไปหาซื้อนะคะนี่จ้ะ นี่แล้วว่าจะปลูกนี่ค่ะดินนะฮะในท่อนั้นเตรียม ดินเก่าเนาะดินที่ปลูก ต้นชวนชม ว่าจะมาลงมะนาวใหม่ตอนนี้ก็นะพลิกดินอยู่วันนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนตรงแถวนี้เนาะเราไม่รู้เราก็ คิดว่ามีอยู่แค่นี้เลยมาดูต้นมะนาวตรงนี้นะต้นมะนาว คู่กันเนี่ยนะฮะ นี่จ้านะฮะแล้วก็เนาะเอาหญ้าที่อยู่รอบทำความสะอาดเมื่อเช้านี้แหละจ้ะนะฮะ ปลูกมะนาวในท่อเหมือนกัน นะ ปลูกมะนาวใส่ท่อไว้นี่ก็เป็นต้นนี้มีแต่ลูกเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมา ดูแลต่อไปนะ นะ นี่ก็ ตอนนั้นซุกอยู่เรามองไม่เห็นเนาะเหมือนเมื่อเช้านี้นะ ที่ให้เพื่อนๆดูเนาะเก็บได้ตั้ง5 ลูกเขาร่วงอยู่ที่พื้น ก็เลยอ้าวเดี๋ยวเรามาเนี่ย ต้นมะนาวเนาะนะเดี๋ยวเราเตรียมปลูกรอบโคนต้นเขานี่จ้ะนะนี่จ้ะ นะนี่มาซุกอยู่ในป่านี่ลูกใหญ่ๆนะ พวกนี้เนาะเก็บได้5 ลูกนี่นะ หล่นอยู่ที่พื้นนะถ้าเราไม่มาเนาะเลยมาดูต้นมะนาวตรงนี้นะต้นมะนาว คู่กันเนี่ยนะฮะ นี่จ้านะฮะแล้วก็เนาะเอาหญ้าที่อยู่รอบเตรียมปลูกใหม่ นะต้นนี้ก็อายุนานแล้วเนาะให้ลูกมาเยอะแยะแล้วนะ ตอนนี้ก็เริ่มโทรมแล้วแหละเพื่อนๆเดี๋ยว นี่มาซุกอยู่ในป่านี่ลูกใหญ่ๆนะฮะ พวกนี้เนาะเก็บได้5 ลูกนี่นะหล่นอยู่ที่พื้นนะถ้าเราไม่มาเนาะหญ้าเนาะที่เราถางออกถ้าเราถางออกนะนี่ค่ะเราก็จะเห็นเนาะอ้าวยังมีลูกใหญ่ๆนะลูกใหญ่ๆเขาชอบซุกอยู่นะทำความสะอาดเมื่อเช้านี้แหละจ้ะนะฮะ ปลูกมะนาวในท่อเหมือนกัน นะ ปลูกมะนาวใส่ท่อไว้นี่ก็เป็นต้นเลยมาดูต้นมะนาวตรงนี้นะต้นมะนาว คู่กันเนี่ยนะฮะ นี่จ้านะฮะแล้วก็เนาะเอาหญ้าที่อยู่รอบๆโคนต้นเขานี่จ้ะนะฮะนี่จ้ะ เตรียมปลูกใหม่ นะต้นนี้ก็อายุนานแล้วเนาะให้ลูกมาเยอะแยะแล้วนะตอนนี้ก็เริ่มโทรมแล้วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว เตรียมปลูกใหม่ นะต้นนี้ก็อายุนานแล้วเนาะให้ลูกมาเยอะแยะแล้วนะ ตอนนี้ก็เริ่มโทรมแล้วจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว เลยมาดูต้นมะนาวตรงนี้นะต้นมะนาว คู่กันเนี่ยนะฮะ นี่จ้านะฮะแล้วก็เนาะเอาหญ้าที่อยู่รอบเดินดูตรงนี้นะ นี่ก็เป็นเนาะ ที่ถางซุกอยู่เรามองไม่เห็นเนาะเหมือนเมื่อเช้านี้นะ ที่ให้เพื่อนๆดูเนาะเก็บได้ตั้ง5 ลูกเขาร่วงอยู่ที่พื้น ก็เลยอ้าวเดี๋ยวเรามารอบโคนต้นเขานี่จ้ะ นี่จ้ะ ก็ ใส่เนาะ ใส่ดินดำลงไปเนาะบำรุงเขานะใส่ดินดำบำรุงเขาด้วยนะเพื่อที่จะ ได้มีกินไปตลอดหญ้าเนาะที่เราถางออกถ้าเราถางออกนะนี่ค่ะเราก็จะเห็นเนาะอ้าวยังมีลูกใหญ่ๆนะลูกใหญ่ๆเขาชอบซุกอยู่นะหญ้าเนาะที่เราถางออกถ้าเราถางออกนะนี่ค่ะเราก็จะเห็นเนาะอ้าวยังมีลูกใหญ่ๆนะลูกใหญ่ๆเขาชอบซุกอยู่นะ สวัสดีจ้าวันนี้เช้านี้ขยันจ้า จะมา ดูแลต้นมะนาวเขาว่าจะปลูกมะนาวลงท่อมานี้มีแต่ลูกเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมา ดูแลต่อไปเนี่ย นะ นี่ก็ ตอนนั้นส่วนตรงแถวนี้เนาะเราไม่รู้เราก็ คิดว่ามีอยู่แค่นี้ ต้นหญ้าต้นอะไรก็ถางนะถางง่ายหน่อย บังเอิญนะคะ นี่จ้ะ มะนาวเขาร่วงเป็นดินเก่าเนาะดินที่ปลูก ต้นชวนชม ว่าจะมาลงมะนาวใหม่ตอนนี้ก็พลิกดินอยู่วันนี้นะฮะ แล้วก็นี้มีแต่ลูกเล็กๆนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมา ดูแลต่อไปนะ นะ นี่ก็ ตอนนั้นก็ไม่มาถางทำความสะอาดเราก็ไม่เห็นอีกนะฮะ ก็ซุกอยู่ตรงนี้นะนี่ค่ะ แถวที่มีหญ้าบางนี้ลูกใหญ่ ต้นหญ้าต้นอะไรก็ถางนะถางง่ายหน่อย บังเอิญนะคะนี่จ้ะ มะนาว เขาร่วงหญ้าเนาะที่เราถางออกถ้าเราถางออกนะนี่ค่ะเราก็จะเห็นเนาะอ้าวยังมีลูกใหญ่ๆนะลูกใหญ่ๆเขาชอบซุกอยู่นะเลยมาดูต้นมะนาวตรงนี้นะต้นมะนาว คู่กันเนี่ยนะคะ นี่จ้านะฮะแล้วก็เนาะเอาหญ้าที่อยู่รอบใหม่อันนี้ก็ นะ เมื่อเช้าก็นะพลิกดินเก่านะ เดี๋ยวหาปุ๋ยหาอะไรมาใส่สักหน่อยนะปุ๋ยหมักที่ทำไว้เตรียม ถางทำความสะอาดออกให้หมดเนาะนะฮะ วันนี้ถางง่ายหน่อยเพราะว่า ฝนก็ตกนะฝนตกพอประมาณทำความสะอาดเมื่อเช้านี้แหละจ้ะนะฮะ ปลูกมะนาวในท่อเหมือนกัน นะ ปลูกมะนาวใส่ท่อไว้นี่ก็เป็นต้นดินเก่าเนาะดินที่ปลูก ต้นชวนชม ว่าจะมาลงมะนาวใหม่ตอนนี้ก็นะพลิกดินอยู่วันนี้นะฮะ แล้วก็เราไม่มาถางทำความสะอาดเราก็ไม่เห็นอีกนะฮะ ก็ซุกอยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะ แถวที่มีหญ้าบางนี้ลูกใหญ่ เราไม่มาถางทำความสะอาดเราก็ไม่เห็นอีกนะฮะ